สวัสดีเพื่อนๆ SPECPHONE ที วี ทุกคนนะคะ Samsung Galaxy S สิบ ที่ใครหลายๆคนก็รอคอยนะคะกำลังจะเปิดตัวในอีกไม่ช้านี้มีข่าวลือออกมาหนาหูมากๆนะคะ ซึ่งวันนี้เราจะมาสรุป เจ็ด สิ่งที่เราจะต้องรู้ เพราะว่าถ้าเราไม่รู้เนี่ยเราจะตกเทรนด์ไปสำหรับ Samsung Galaxy S สิบ นะคะ มีอะไรบ้างไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ สำหรับข้อแรกนะคะ Samsung Galaxy S สิบ และ S สิบ Plus เนี่ยจะมาพร้อมกับกล้องสามตัวนั่นเองค่ะ โดยปกติแล้วเนี่ยแค่มีกล้อง สอง ตัวก็ถ่ายรูปหน้าชัดหลังเบลอสวยแล้วใช่ไหมคะ แต่ว่าทั้งสองรุ่นนี้นะคะจะมาพร้อมกับกล้อง สาม ตัวที่ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการถ่ายภาพปกตินะคะ หรือว่าการถ่ายภาพที่เป็นมุมกว้าง เก็บรายละเอียดเยอะๆ ก็จะทำได้ดีมากขึ้น รวมไปทั้งการถ่ายรูป portrait หน้าชัดหลังเบลอก็จะมีความเป็นธรรมชาติแบบสุดๆไปเลย ข้อที่สองนะคะ Samsung Galaxy S สิบ และ S สิบ Plus เนี่ยจะมาพร้อมกับขอบจอที่บางเฉียบ แล้วก็ตัวเครื่องเนี่ยมีการฝังปุ่มสแกนลายนิ้วมือเอาไว้บนหน้าจออีกด้วยนะคะ โดยภาพหลุดก่อนหน้านี้นะคะ เทคโนโลยีของการสแกนลายนิ้วมือบนหน้าจอตัวเครื่องเนี่ยต้องบอกว่ามีข่าวลือออกมาสำหรับ Samsung มาพอสมควรนะคะ แต่ว่าก็มีหลาย ๆ เจ้าเนี่ยที่ชิงตัดหน้านะคะ ออกผลิตภัณฑ์ต่าง ๆ ออกมาก่อน ทีนี้ก็เลยมาถึงคิวของ Samsung Galaxy S สิบ และ S สิบ Plus กันบ้างนะคะ ซึ่งภาพ render ที่หลุดออกมาเนี่ยส่วนใหญ่นะคะเราจะไม่เห็นตำแหน่งของปุ่มสแกนลายนิ้วมือ ซึ่งก็มีการคาดเดาไปว่าตัวนี้เนี่ยจะมาพร้อมกับการสแกนลายนิ้วมือภายใต้หน้าจอนั่นเองนะคะ ส่วนภาพของตัวเครื่องเนี่ยต้องบอกว่ามาพร้อมกับรูปแบบหน้าจอที่มีขอบตัวเครื่องบางมากๆ แล้วก็จะมีขอบล่างที่หนากว่าขอบบนแค่เล็กน้อยเท่านั้นค่ะ ข้อที่ สาม นะคะ Samsung Galaxy S สิบ และ S สิบ Plus เนี่ยจะมาพร้อมกับความจุถึงหนึ่งเทราไบต์นะคะ ก็คือที่ผ่านมาเนี่ยต้องบอกว่าการพัฒนาของทาง Samsung เองนะคะ พัฒนาสมาร์ทโฟนขึ้นมาเรื่อยๆ จนทำให้ความจำเป็นของ Micro เอส ดี card นะคะลดลงไปเรื่อยๆ นั่นเอง มาถึงในรุ่นที่เป็น Samsung Galaxy S สิบ และ S สิบ Plus นะคะ เขาคาดการณ์กันว่าจะมาพร้อมกับความจุเริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ ขยับมาที่ ห้าร้อยสิบสอง กิกะไบต์ ไปจนถึงรุ่นที่เยอะมากที่สุดนะคะ นั่นก็คือหนึ่งเทราไบต์นั่นเอง รับรองได้เลยค่ะว่าถูกใจผู้ชมทุกคนนะคะที่ชอบถ่ายวิดีโอแบบ โฟร์ เค แน่นอน ข้อ สี่ Samsung Galaxy S สิบ และ S สิบ Plus นะคะจะมาพร้อมกับแบตเตอรี่ที่มีความจุสูงขึ้น แล้วก็ตัวเครื่องที่มีขนาดบางลงนั่นเองนะคะ ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยใน Samsung Galaxy Note เก้า เราก็ได้เห็นกันแล้วว่าโทรศัพท์มือถือที่มาพร้อมกับแบตเตอรี่ สี่พัน เนี่ยมันใช้งานได้จุใจขนาดไหนนะคะ ซึ่งเขาก็มีการคาดการณ์กันมาว่า Samsung Galaxy S สิบ และ S สิบ Plus เนี่ยน่าจะมาพร้อมกับความจุแบตเตอรี่เริ่มต้นอยู่ที่ สี่พัน มิลลิแอมป์นะคะ แล้วก็มีขนาดตัวเครื่องที่บางลงกว่าก่อนหน้านี้ จากก่อนหน้านี้นะคะที่รุ่นที่เป็น เอส เก้า Plus เนี่ยจะมีความบางของตัวเครื่องอยู่ที่ ปดจุดห้า มิลลิเมตรนะคะ แต่ว่าในรุ่น Samsung Galaxy S สิบ และก็ เอส สิบ Plus นะคะ จะมีความบางของตัวเครื่องอยู่เพียงแค่ เจ็ดจุดแปด มิลลิเมตรเท่านั้นค่ะ ข้อที่ห้านะคะ ทั้งสองรุ่นนี้เนี่ยจะมาพร้อมกับฟีเจอร์ชาร์จไร้สายแล้วก็ชาร์จให้กับอุปกรณ์อื่นได้ด้วยนะคะ ซึ่งฟีเจอร์นี้เนี่ยเอาจริงๆในเรื่องของการชาร์จแบตแบบไร้สายนะคะ โทรศัพท์มือถือที่เป็นเรือธงหลายๆรุ่นนะคะ ก็มีฟีเจอร์นี้ออกมาให้ได้เห็นกันบ้างแล้ว แต่ว่าอุปกรณ์ที่สามารถจ่ายไฟแบบไร้สายให้กับเครื่องอื่นได้เนี่ยต้องบอกว่ามีเพียงไม่กี่รุ่นเท่านั้น ก็เลยมีการคาดเดานะคะว่าทาง Samsung เองเนี่ยจะมีการใส่เทคโนโลยีดังกล่าวนะคะลงใน Samsung Galaxy S สิบ และ เอส สิบ Plus ที่คาดว่าน่าจะได้เห็นในงานเปิดตัวในครั้งนี้ค่ะ ข้อที่หกนะคะ Samsung Galaxy S สิบ และ เอส สิบ Plus เนี่ยจะมาพร้อมกับฝาหลังที่เป็นเซรามิกนั่นเองนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยวัสดุที่เป็นเซรามิกมีหลายรุ่นที่เริ่มใช้กันมาบ้างแล้วนะคะ ข้อดีของวัสดุที่เป็นเซรามิกเนี่ยก็คือหนึ่งเลยเนี่ยมีความแข็งแรง มีความทนทานมากๆนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยสามารถรองรับการชาร์จแบบไร้สายได้นะคะ แล้วก็วัสดุที่เป็นเซรามิกเองเนี่ยจะมีความแวววาวเงางาม แล้วก็ดูสวยงามนะคะ ฉะนั้นก็เลยมีการคาดเดาแล้วก็มีการพูดถึงกันออกมามากพอสมควรว่า Samsung Galaxy S สิบ และ เอส สิบ Plus เนี่ยน่าจะมาพร้อมกับวัสดุที่เป็นเซรามิกโดยเฉพาะบริเวณฝาหลังนั่นเองค่ะ ข้อที่เจ็ดนะคะ ข้อสุดท้ายนี่ก็คือเรื่องของราคานั่นเองนะคะ คือมีการคาดเดาผ่านข่าวลือออกมามากมายนะคะ เราก็ได้ข้อสรุปออกมาว่า เขามีข่าวลือออกมาว่า Samsung Galaxy S สิบ อี เนี่ยจะมีราคาเปิดตัวเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ สองหมื่นเจ็ดพัน บาทนะคะ แล้วก็ Samsung Galaxy S สิบ นะคะ จะมีราคาเริ่มต้น หลังจากเปิดตัวอยู่ที่ประมาณ สามหมื่นสองพัน บาทนะคะ แล้วก็รุ่นสุดท้ายเนี่ยก็คือ Samsung Galaxy S สิบ Plus เนี่ยราคาเปิดตัวเริ่มต้นน่าจะอยู่ที่ประมาณ สามหมื่นห้าพัน บาทนะคะ แต่ว่าสุดท้ายแล้วนะคะเราก็ต้องมาติดตามดูกันอีกทีนะคะว่า Samsung Galaxy S สิบ และ เอส สิบ Plus ราคาที่เข้ามาในไทยหลังจากเปิดตัวแล้วเนี่ยราคาของประเทศไทยเนี่ยจะอยู่ที่เท่าไหร่ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆสำหรับทิปเตรียมความพร้อมรอรับ Samsung Galaxy S สิบ แล้วก็ เอส สิบ Plus ที่กำลังจะเปิดตัวในเร็ววันนี้นะคะ ยังไงนะคะเพื่อนๆคนไหนนะคะ มีคำถามอะไรเพิ่มเติมที่อยากจะให้เรารีวิวในฉบับเต็มๆนะคะ พิมพ์ไว้เลยได้เลยในคอมเมนต์นี้นะคะ เมื่อไหร่ที่เราได้เครื่องมาหลังจากงานเปิดตัวแล้ว เราจะรีบมารีวิวให้เพื่อนๆทุกคนได้ชมอย่างเร็วมากที่สุด ยังไงเดี๋ยววันนี้นะคะแอมขอตัวลาเพื่อนๆทุกคนไปก่อนแล้ว อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ให้ช่องของเราด้วยนะคะ วันนี้แอมขอตัวลาไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ